ไป
ทำไม รถไอ้กัดไม่เข้า
เออเฟซบุ๊กที่
ก่อนกลับบ้านนักเรียนลองดูนะคะ ใครที่สวมเสื้อแขนยาวมา แล้วก็หลงลืมไว้ที่โรงเรียนขณะนี้นะคะที่หน้าห้อง หน้าห้องกิจกรรมนะคะ มีเสื้อแขนยาวของนักเรียนอยู่หลายตัว ซึ่งคุณครูก็หาเจ้าของไม่เจอนะคะ ถ้าใครที่ทำเสื้อหายแต่
มีแต่ยังอีก น้องอีกจะส่งไปเลยสุดๆเลย
หยุดพักนี่นะ
ส่งตัวไปเลยกัน
เป็นไงอะพี่
หยุดพักก็ได้อีก ชั่วโมงแต่ว่าเดินไปเองได้กันนะ
เดี๋ยวอีกอ่ะ
เดี๋ยววันนี้คือเดินไปเองเห็นเอา
โอเค
อีเปิดว่าไปแล้ว